สวัสดีครับ เอฟซี พี่น้องคนส่องป่าสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศพี่น้อง สบายดีอยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ก็ห่างหายกันไปมื้อสองมื้อเนาะพี่น้อง ติดภารกิจอยู่ เกี่ยวข้าวตากข้าว ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง มาเดินป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ พ้อคนส่องป่าวันที่ 22 พฤศจิกายนพี่น้อง กับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดปลายฤดูคือเก่าละพี่น้อง จักสิหลงสิเหลือบ่ดอก เห็ดก็ได้เริ่มแห้งคักแล้วพี่น้อง เริ่มติดตามนำกันพี่น้องกับคนส่องป่า กับการเก็บเห็ดปลายฤดู สิมีเห็ดหยังแหน่ สิหลงเหลือบ่เห็ดก็ได้ ลุ้นนำกันไปยาวๆพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับคนส่องป่ามื้อนี้ พ้อกันบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง อากาศหนาวๆแหน่จักหน่อย พ้อกันวันที่ 22 พี่น้อง พฤศจิกายน กับการเข้าป่าหาล่าเห็ดคือเก่าละพี่น้อง เป็นเห็ดหน้าหนาว บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย ดินเริ่มแห้งเริ่มอันนี้หมดแล้ว ผู้ร่วมเดินทางกับคนเดิมพี่น้อง พ้อกับยายเกด
สวัสดีค่ะ
หาเห็ดคือเก่าพี่น้อง เอ้า ลุ้นนำกันพี่น้อง ยังมีบ่ดอกเห็ดก็ได้ เห็ดหยัง
หลังซ้ำ
อ๋อ ยังหลงเหลืออยู่ ดินแห้งหมดแล้วก็ยังเกิดอยู่พี่น้องนี่ โอ้ เห็ดแดงซ้ำเด้อพี่น้อง ดอกงาม
สิได้เล็มเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เบิดฤดูมันล่ะ ไปพี่น้องร่วมเดินทางนำกันกับคนส่องป่ากับยายเกดมื้อนี้ วันที่ 22 พฤศจิกายนพี่น้อง หาเห็ดปลายฤดู ดินเริ่มแห้งเริ่มแข็งแล้วพี่น้อง มันสิมีบ่ดอกเห็ด ลุ้นนำกันไปยาวๆพี่น้อง ตอนนี้กำลังได้ดอกหนึ่ง เพิ่งขาไล่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่ๆแต่ว่างามๆ เออ ยังหลงเหลืออยู่พี่น้อง ยังหลงเหลืออยู่ ยังพอได้เก็บได้แกงอยู่คือ ก็ห่างหายจากพี่จากน้องไปมื้อหนึ่งสองมื้อพี่น้อง ติดภารกิจอยู่ เกี่ยวข้าวตากข้าว มื้อนี้มีโอกาสก็เข้าป่ามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เข้าป่าล่าเห็ดคือเก่า เห็ดแดงซ้ำงามๆอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ซ้ำอีกดอกหนึงพี่น้อง แต่ว่ามีห้อยหยังแทะมัน เอาถูกเห็ดละพี่น้อง มันเริ่มเบิดเริ่มหายากละ นี่ก็มีห้อยแทะคือกัน ดอกยังงามๆอยู่แต่ว่าอิหยังกัดมันพี่น้อง มันใส่ได้อยู่ เพิ่งคาไล่อีกดอกหนึง ดอกกำลังพอแกง ขาไล่อีกดอกหนึงพี่น้องงามๆ
ออกมองละดอก
นี่เห็ดผึ่งขาไล่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง
โอ้ยบานเต็มที่เลย
บานเต็มที่แล้ว ทำนายายเกดเลยดอกเห็ด เอาสิพ่อได้แกงอยู่ดอกพี่น้องมันเป็นเห็ดปลายฤดู อีกดอกหนึงพี่น้องผึ่งขาไล่ ฮะส่ง พี่ตาได้แกงอยู่ดอกพี่น้องพี่ดอกหนึง
โอ้ยบานเต็มที่
หนึงพี่น้อง
โอ้ยขอบจนแตกเบิด
อู้ดอกหนึงไกลๆพี่น้อง ส่งไปตามมันส่งไปตาได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง
นี่
สองดอกอยู่ตัวละ เป็นเห็ดปลายฤดู อีกบอกกี่เมื่อกะสิ้นสุดฤดูกาลแล้วล่ะพี่น้อง นี่มันเกิดจากความชื้นในดินซื่อๆยกเว้นแต่ว่าสิมีฝนตกลงมาอีก เพิ่มความชื้นในดินยังสิมีให้เก็บอีกพี่น้อง นั่นได้แกงแล้วพี่น้องได้แกงแล้ว ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมันเป็นปลายฤดูเริ่มหายากละ
นี่ดอกหนึง
พออีกบ่ แน่ เอาดอกนี้งามๆพี่น้อง ตะอ้ออยู่ พอดีแกง ปูนดอกหนึง
มันมาเศร้าออกกันหน่อยเนาะ
ความชื้นในดินมันเริ่มเบิด ถือว่าเป็นป่าอุดมสมบูรณ์เติมมันจังเกิด หลังจากนี้ไปก็คือซีเมนเบิดฤดูการเก็บเห็ดดอกเห็ดดินแล้วล่ะพี่น้อง พออีกอยู่บ่ ยายเกดพออีกไปเบิ่งพี่น้อง ดอกเบอร์เลอเลยพี่น้องตัวนี้
ยังอยู่เด้อ
ยางงาม
สี่ดอก
ดอกหนึ่ง อ่ะเดินยาวเลย
ตัวนี้รังแตก
ขอบแตกล้างแตกล่ะ โดนแดดโดนหนาว ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้งามๆ
ค่ะ
พากันเสี่ยงมาพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิยังมีดอกเห็ดก็ได้ ดินเริ่มแห้งแฮงแล้ว แต่กะบ่ผิดหวังพี่น้อง ยังหมานอยู่ ยังพอได้แกงอยู่ พี่น้อง อยู่ใต้ป่าพุ้น ป่าตะลก
โอ้ย หลีปานใดยังเห็นหมออยู่ งามตัวล่ะ
งาม พอสิ้นสุดฤดูกาลเก็บเห็ดก็อย่าถิ่มอย่าปะกันเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าถิ่มอย่าปะยายเกดกับคนส่องป่าเด้อพี่น้อง ร่วมลุ้นกันไปเรื่อยๆ ก็สิมีคลิปหาอยู่หากินคือเก่าให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง ตามวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เลยบัดนี้
เออ สิได้เต็มตาอยู่แล้วคันดอกส่ำนี้
เต็มตาเร็ว อีกดอกหนึ่งพี่น้อง หลักๆ สิมีแต่เห็ดเผิ้งขาลายเด้อพี่น้อง เห็ดอื่นบ่ค่อยมีแล้ว อย่างงาม เผิ้งขาลายเป็นเห็ดที่เกิดได้ทุกสภาพอากาศพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นฝนหนาว อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เกิดได้ดีทุกสภาพอากาศเห็ดชนิดนี้ ขอความชื้นในดินมีพี่น้อง เห็ดอย่างอื่นบ่มีแล้ว วายหมดแล้ว ลุ้นกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง กับคนส่องป่ากับยายเกด ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง พ้อเรื่อยๆ อยู่ หลักๆ ก็สิเป็นเผิ้งขาลายล่ะพี่น้องที่ได้เก็บ เห็ดอื่นบ่มีแล้วพี่น้อง ความชื้นในดินเริ่มเบิดแล้ว เห็ดอื่นวายไปหมดละ โอ้เนาะ
ถ้าออกจังใดคัน
ว่ามันเศร้าออกก็ยังมีดอกหน่อยอยู่ ดอกใหม่ๆ หน่อยๆ เกิดใหม่ อีกดอกหนึ่งพี่น้องน้อยๆ คือกัน สอง
อืม
อีกดอกหนึ่ง ว่าไปแล้วมากับมันอยู่พี่น้อง อยู่ดอนเดียวนี่ละ เบิ่งตายายเกด ได้พอแกงแล้วบ่ นั่นพี่น้อง เริ่มตื่นขึ้นมาเรื่อยแล้ว กะตาเพิ่น ส่งไปตาได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง ลุ้นนำกันไปยาวๆ พี่น้อง เอาพี่น้อง พ้ออีกสี่ดอกพี่น้อง อยู่ยุ่มเดียว เผิ้งขาลาย หรือว่าเผิ้งเลือด ของเคยเก็บ
อยากหลุดได้เพิ่น
ข้อหัก ข้อหักเร็ว เฮ้ย ดอกบีกแห้งดอกนี่ หางแตกเบิดเนาะ ขอบแตกเบิด มันโดนหนาว โดนแดด หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่
ตัดไว้จั่งซี้ปีหน้านี่เกิดเด้อนี่
การเก็บเห็ด ตัดขามันไว้ในดินพี่น้อง เพื่อคงเชื้อให้มันอยู่ในดิน มีให้เห็ดให้เฮาเก็บต่อไปเรื่อยๆ เห็ดเผิ้งขี้หมิ่นพี่น้องดอกหนึ่ง ยังหลงเหลืออยู่เพิ่นนี่ก็ได้ แกงแซ่บ น้องอีกแล้ว พอแต่เห็ดแนวเดียวพี่น้องมื้อนี้ เผิ้งเลือด เผิ้งขาลาย สองดอกงามๆ ยังพอได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง เอาพี่น้อง พ้ออีกดอกหนึ่ง ออกกลางแจ้งเลยดอกนี้ โอ้ย ยังเบินเกิดอยู่ แห้งปานใดกับเกิดอยู่
เห็ดนี่มันจะมีความชื้นในดินมันเกิดโลดได้
บ่เลือกสภาพอากาศ ถ้าความชื้นในดินมีคือเกิดตลอด อีกสองดอกพี่น้อง ดอกกำลังพอแกง ดอกงามๆเลย เนาะ หมานอยู่พี่น้อง ได้แกงอยู่ดอกคือ เห็ดหยัง
เห็ดเผิ้งดำ
เผิ้งดำยังหลงเหลืออีกอยู่พี่น้อง ว่ามันเหลือแต่เห็ดเผิ้งขาลาย อ๋อ ดอกบิ๊กเลยพี่น้อง
ดอกเดียว
ดอกเดียวทนๆเลย
นี่โตกิน
เผิ้งขาลายอีกแล้วพี่น้อง
งามเด้อ
ดอกงามอยู่
พุ่นดอกหนึ่ง พุ่นนะ ขาพุ่นเตือนเถิด
โอ้ หน่อดอกนั่น เป็นดอกจูมพี่น้อง จูมบวบๆงามๆเลยพุ่น
โอ้ ขนาดเดือน 6 งามกว่านี้เลย
สุดยอดเลย ยังมีให้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้อง บ่หลาย อีกดอกหนึ่ง ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ ออกจากบ้านมาพากันคิดว่าสิบ่ได้พอดอกพุ่นละ เพราะมันเบิดฤดูกาลมันแหละพี่น้อง มาลองเบิ่ง แต่ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง บ่ผิดหวัง ได้แกงอยู่ เห็ดแดงซ้ำงามๆพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
จูมมัน เอา เผิ้งดำดอกหนึ่งพี่น้อง ดำได้ดำดีคักพุ่น <laughs> ตะแกงแสบ เห็ดหน้านี่ขาสั้นเนาะ อีกสองดอกพี่น้อง ผึ้งดำ ดอกงามงาม
เกือบบ่มาเบิ่งเนาะ เอ้ย
อุตส่าห์เกิดเนาะ ดินแห้งก็ยังเกิดอยู่ แต่ที่ต้นเบินเกิด ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ได้เรื่อยอยู่ ผึ้งเลือด ผึ้งขาลายพี่น้อง
แตก
ขอบแตกเบิด มันโดนแดด
ตัวนี้ค่อยบ่แตก
ตัวนั้นมันห่มต้นไม้บังมัน บ่โดนแดด งามอยู่ดอกนี่
เนาะ
เอ้า พี่น้อง หมานแล้วพี่น้อง บาดนี้
ตัวเฒ่าก็มี
ก็พอห่มมันบาดนี้ ผึ้งเลือด ผึ้งขาลายพี่น้อง หลายดอกเลย
จับเนาะ
นี่สองดอก ส่วนตัวนี้เฒ่าแล้ว
เอ้ย เป็น
เฒ่าเปื่อยแล้ว เป็นเชื้อปีหน้าพุ้นละสิเกิด
โอ้ย สามดอกสิ
เอา แล่นกองยาวเลยเด้อพี่น้อง
มันมัน
22 พฤศจิกายนพี่น้อง ปลายฝนแล้วล่ะ เอ้ย ปลายฤดูกาลเก็บเห็ดแล้วล่ะพี่น้อง ยังมีอยู่ ยังหลงเหลือให้เก็บให้ได้แกงอยู่ พี่อีกพี่น้อง ดอกงามๆเลยตัวนี้
โอ้ มันออกยับเนาะ
ออกโฮมเดียว
เอ้ย
สองดอก
พี่
อู้ พี่ ดอกน้อยมัน โอ้ ออกดีเนาะ
เออ ตะกี้มันออกรอโพ่นหม่องเขาเก็บหม่องหัน จะได้ค่อยออกมายับมาพี่
ส่งสิเป็นตาได้เก็บอีกอยู่ดอกคือ ก่อนสิเบิดฤดู ตายายเกดสิเต็มแล้ว เอาไปเอามาว่าสิบ่หมาน หมานอยู่พี่น้อง แต่หลักๆสิเป็นผึ้งขาลาย ผึ้งดำกันนิดหน่อยพี่น้อง หลักๆเลยคือผึ้งขาลายพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ อ้าว อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ผึ้งขาลาย มาแถวนี้พ้อแต่ดอกบานพี่น้องเอ้ย จูมบ่ค่อยพ้อปานใด
บาสองมื้อ
มันเว้นไปมื้อสองมื้อ เกี่ยวเขาตากเขาอยู่ มาฮอดบาน เอาพี่น้อง เดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้อง บัดนี้ เดินทางมาฮอดท้ายคลิปแล้ว สายแล้วพี่น้อง กลับไปประกอบภารกิจอยู่บ้านอีกก่อน จึงพ้อคนส่องป่าอีกคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง มื้อใหม่ มื้อนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านซะก่อน มาลุ้นนำกันพี่น้อง เห็ดที่ได้ สรุปเห็ดที่ได้เด้อพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เกือบเต็มตา ยังอีกนิดหนึ่งที่เต็มตา มันเป็นเห็ดดอกใหญ่ หลักๆก็สิเป็นเห็ดผึ้งขาลายเด้อพี่น้อง ผึ้งดำก็ได้นิดหน่อย ส่วนเห็ดดอกเห็ดดินแทบบ่มีพี่น้อง วายเบิดละ ดินเริ่มแห้งเริ่มแข็งละ ความชื้นในดินก็เหลือหน่อย เอาพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไป ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจพี่น้อง ทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมมาละ รอลุ้นคลิปต่อไปพี่น้อง ว่าสิเป็นเห็ดดินเห็ดดอก หรือว่าสิเป็นเห็ดบดบาดนี้ เห็ดบดเห็ดขอนเห็ดลมนี่ล่ะ บ่แน่เห็ดดินเห็ดดอกอาจสิเบิดพี่น้อง เพราะว่าดินเริ่มแห้งเริ่มแข็งแล้ว พี่น้อง ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้อง พ้อกันมื้อใหม่คลิปต่อไปพุ้นละพี่น้อง สิเป็นหยังก็ติดตามคนส่องป่าไปเรื่อยๆพี่น้อง ว่าสิหาอยู่หากินวิธีใด หลังจากสิ้นสุดฤดูการเก็บเห็ดพี่น้อง ลุ้นกันต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ